สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำมหาวิทยาลัย 5 มหาวิทยาลัยกันค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ชื่อย่อ มรกจ ประเภทสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ สถาปนา 15 มิถุนา พ.ศ. 2547 ที่ตั้งนะคะ ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี คณะครุศาสตร์ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ วิทยาการจัดการ เป็นต้นค่ะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ชื่อย่อ มฟล ประเภทสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ สถาปนา 25 กันยา พ.ศ. 2547 ที่ตั้ง ตำบลท่าสุด อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย คณะศิลปศาสตร์ อุตสาหกรรม นิติศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ แพทยศาสตร์ เป็นต้นค่ะ มหาวิทยาลัยเนชั่น ชื่อย่อ มนช ประเภทสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สถาปนา 26 มกรา พ.ศ. 2531 ที่ตั้ง วิทยาเขตเชียงใหม่ ตำบลหนองจอก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ คณะพยาบาล คณะแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม ชื่อย่อ วสม ประเภทสถาบันพระบรมราชชนก สถาปนา 15 มีนา พ.ศ. 2526 ที่ตั้ง ตำบลตลาด อำเภอเมืองสารคาม จังหวัดสารคาม คณะสอนเกี่ยวกับพยาบาลศาสตร์ และผู้ช่วยพยาบาลค่ะ มหาวิทยาลัยสยาม ชื่อย่อ มส ประเภทสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สถาปนาเมื่อ 28 กันยา พ.ศ. 2561 ที่ตั้งถนนเพชรเกษม แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร คณะนะคะ วิศวกรรมศาสตร์ บริหารธุรกิจ นิเทศศาสตร์ เป็นต้นค่ะ